สวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณเบนนั่งก่อนนะคะค่ะ ค่ะเอาเดี๋ยวขอขอทราบรายละเอียดนิดนึงคุณเบนเคยขึ้นมาที่นี่หรือยังคะ Bloody Hospital อะค่ะ
เคยขึ้นมาสองครั้งแล้วครับ
สองครั้งโซนไหนคะ
โซน A กับโซน B
เดี๋ยวขอทราบความรู้สึกนิดนึงความรู้สึกแบบตั้งแต่เล่นโซน A นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่อนข้างกลัว
คราวคราวที่แล้วมาได้กี่คน มาได้กับเพื่อนกี่คนนะคะคราวที่แล้ว
อ่าสามคนครับ
โอ้สามคนแล้วโซน B ล่ะคะมีความรู้สึกยังไง
โซน B ตื่นเต้นดีครับมันระทึกใจโดนโดนวิ่งไล่ตาม
เนาะแล้วก็วันนี้ที่มาเนี่ยอยากจะเล่นโซน C หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับโซน C
เนาะเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประสบการณ์เนาะของคุณเบนซ์กันดีกว่า
ครับ
ประสบการณ์ของคุณเบนนี่คือเกิดอะไรขึ้นคะที่เกิดมา
ก็คือเรื่องนี้มันผ่านมาหลายสิบปีแล้วครับก็ เป็นเรื่องของ เพื่อนของคุณพ่อผมครับเอ่อ เมื่อก่อนนี้อยู่ที่จังหวัดชะอำนะครับเขาเป็นตำรวจ นะครับก็ เป็นตำรวจก็ตอนนี้ มันเกิดเหตุการณ์ เขาประจำที่ป้อมยามที่สี่แยกนะครับสี่แยกชะอำแล้วก็มันมีเหตุการณ์ที่รถบรรทุกคนงานโรงงานสับปะรดเนี่ยพลิกคว่ำนะครับแล้วก็มีคนงานตายเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็พอหลังจากเหตุการณ์นั้นอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเพื่อนพ่อผมที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องไป เฝ้ายามที่ป้อมนั้นตอนดึกๆนะครับก็ ลักษณะของป้อมยามเนี่ยจะเป็นป้อมที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ด้านในของป้อมสุดเนี่ยก็จะเป็นเก้าอี้เก้าอี้ชายหาดแล้วก็เป็นทีวีเอาไว้นั่งดูนะครับแล้วก็ คุณลุงเรียกว่าคุณลุงแล้วกันครับคุณลุงเขาก็นอนอยู่ที่เก้าอี้ชายหาดแล้วก็ดูทีวีไปเฝ้ายามไปนะครับแล้วก็ข้างข้างๆเขาเนี่ยก็จะมีหน้าต่างบานเกล็ดอยู่ของป้อมยามนะครับ ก็ พอนอนไปได้สักประมาณตีสองครับกำลังดูทีวีอยู่เขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ได้ยินเสียงเคาะประตูขึ้นมาก็เลย เดินไปเปิดนะครับพอไปเปิดประตูเนี่ยปรากฏว่าเป็น ผู้หญิงสองคนนะครับเป็นผู้หญิง อายุประมาณยี่สิบกว่าๆแล้วก็เป็นเด็กตัวเล็กๆนะครับ มาเคาะประตูอยู่ ลุงผมที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาก็เลยถามว่า มาทำอะไร นะครับสองคนนั้นเขาก็บอกว่าหิวน้ำมาขอดื่มน้ำหน่อยอ่านะครับซึ่งในป้อมเนี่ยก็มี cooler เอาไว้เก็บน้ำกินอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยบอกว่าอ่า ก็ให้เข้ามาดื่มน้ำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามนิดนึงแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณลุงอยู่ท่านเดียวหรือว่ามีเพื่อนอยู่ด้วยคะ
นะครับ อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว นะครับก็ก็ พอ ให้เขาเข้ามาเก็บน้ำกินเนี่ยเขาก็เดินเข้ามาแล้วคุณลุงผมก็เลยเดินกลับไปนั่งที่เก้าอี้ต่อเพื่อดูทีวีต่อนะครับก็พอเขาเก็บน้ำกินอะไรกันเสร็จเนี่ยก็เขาก็กล่าวคำขอบคุณนะครับแล้วเขาก็เดินออกไป คุณลุงผมก็เลยตะโกนไล่หลังว่าเออออกไปอย่าลืมล็อกประตูให้ด้วยนะ อ่านะครับเขาก็เดินออกไปพอเดินออกไปเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ล็อกประตูครับ
แล้วประตูได้ปิดหรือเปล่า
อ่า ประตูก็ปิดเรียบร้อยครับแต่เขายังไม่ได้ล็อกนะครับแต่ตอนนั้นลุงผมไม่รู้นะครับเขาก็เดินเดินสองคนเนี่ยเดินผ่านป้อมไปไปทางทางอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ข้างๆบานเกล็ดของลุงนะครับแล้วเขาก็ พูดขึ้นมาว่าเออพี่ขอโทษนะหนูลืมล็อกประตู นะครับแล้วเขาก็ยื่นมือ ยื่นมือครับผ่านหน้าต่างบานเกล็ด เอื้อมไปจนถึงประตูแล้วก็ล็อก
บานบานเกล็ดนี่เปิดแย้มๆไว้บ้างหรือเปล่า
ใช่ครับเปิดแง้มๆไว้ครับเขาผ่านหน้าลุงผมไปเลยครับลุงผมกำลังนอนดูทีวีอยู่ เหมือนมือยาวมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไปรอด้านใน
ใช่ครับ
เป็นไม่น่าหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เราเราเด็กที่มาด้วยกันนี่ใช่น้องแดงหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วก็ พอหลังจากนั้นลุงผมก็สติแตกเลยครับมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าป้อมก็ ไม่ไม่ยอมนั่งก็วิ่งรวดเดียวถึงบ้านเลย
เราเราเราบอกไหมคะว่าแบบว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงหรือว่าแบบเขาได้เจอของเราหรือเปล่า
ก็ ก็คาดว่า ดูจากเครื่องแต่งกายแล้วก็น่าจะเป็นคนงานของที่รถคว่ำมาแหละครับ
เราเราถึงสับปะรดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ หรือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเอาแบบนี้ถ้าเกิดคุณเบนไม่คุณจะทำยังไง
ก็คงทำเหมือนลุงผมนะครับก็วิ่งกลับบ้านครับ
โอ้โอ้แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นจีนนะก็คงช็อกคาคาที่อะค่ะขึ้นกลับด้วย เนาะโอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้เราให้ส่วนลดสำหรับคุณเบนนะคะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะขอบคุณนะคะสำหรับเรื่องแชร์ประสบการณ์สำหรับเราเป็นแฟนของเราด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ยังไงก็ขอเดินทางชมฟรีให้สนุกนะเดี๋ยวเราจะจัดให้เต็มราคากันเลยทีเดียว
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เนาะเดี๋ยวพนักงานได้รอต้อนรับอยู่ด้านบนนะคะโอเค อ่ามาส่วนลดอยู่ด้านไหนคะ อันนี้เดี๋ยวไปยื่นที่แคชเชียร์นะคะส่วนลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้านนี้ก็คือจะรู้อยู่แล้ว ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะคุณเบนค่ะคุณได้เจอกันนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ค่ะสำหรับ